ดีๆนะครับนี่อันนี้คือ คุณพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ อาจัดจัดจัด ไอ้ยะ นี่ มีองครักษ์นะครับมีองครักษ์ ภาพพี่คมวิ่งหนีมาบาลันลอยมาใช่ไหมครับ คือรวดเร็วมากพี่คมนะ บาลันตามหลังมาดิแป๊บเดียวปีนคอกแล้ว นี่ ยกได้สูงมากนะครับ ตึ๊ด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  นี่ อายะยะยะอันนั้นนั่นนั่น อ๋อบางครั้งเป็นหางของพ่อพลายนี่เองเนาะที่ไปโดนด้านล่าง นะครับอย่างเท่เลยนะ ถ้ายกแข้งยกขาของพ่อพลาย นะ So selecting the right time is will come with the good like a reaction of the elephants in each unit. Like in this morning, today, for today it have PO and Nong Nuk, two mahouts who come to do an exercise with พลายศักดิ์สุรินทร์ with พลายศักดิ์สุรินทร์ มุธุราชา มา เพราะวันนี้ไม่ได้ไปไหนวันนั้นหยุด นี่พี่โอ๊ตบอกว่าซ้ายนะครับพ่อพลายก็ซ้าย พร้อมกับยกงาด้วย <laughs> พร้อมกินตลอดเวลานะครับพร้อมกินตลอดเวลา นี่ ขวานะครับนี่พี่ควานต้องช่วยกัน ไกด์ให้กับ พลายศักดิ์สุรินทร์นะครับนะต้องสะกิดสะกิดนะต้องทัชกันนิดนึงนะครับนะ น่าจะฟังไทยออกหมดแล้วนะครับนี่ ฟังไทยได้แล้วนะครับนะ คุณพ่อปิวน่าจะไปซักผ้าอีกนะครับนี่ ช่วงนี้แดดดีนะช่วงนี้แดดดี นี่ตุตะตุตะนะครับ <laughs> อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ นี่พี่โอ๊ตบอกค่อยๆไปนะครับ พ่อกลับไปซักผ้าอีกแล้วนะครับ ดูแล้วเราอาจจะต้องเอาเครื่องซักผ้ามาให้พี่ควานที่นี่นะ พี่ควานห้ามลานะ <laughs> ให้อยู่ที่นี่เลย <laughs> ให้อยู่ที่นี่เลย เดี๋ยวให้พี่ควานยกเครื่องซักผ้าจากที่บ้านมานะเอามาตั้งไว้นี่เลยห้ามลานะ ให้พี่ปิวยกมาที่นี่ จะเป็นหางแล้วก็ขาหลังซะส่วนใหญ่นะครับนี่ เพราะขาหน้าเขานี่ตั้งใจแบบโฟกัสการยกนี่ชัดเจนมากนะครับชัดเจนมาก